อพยพบทที่ 28 เสื้อตำแหน่งของปุโรหิต จงนำอาโรนพี่ชายของเจ้ากับบรรดาบุตรของเขาออกจากท่ามกลางชนชาติอิสราเอลให้มาอยู่ใกล้เจ้าเพื่อจะเป็นปุโรหิตปรนนิบัติเราคือทั้งอาโรนกับบรรดาบุตรของอาโรนได้แก่นาดับ อาบีฮู เอเลอาซา และอิธามา แล้วจงทำเสื้อตำแหน่งบริสุทธิ์สำหรับอาโรนพี่ชายของเจ้าให้เป็นเกียรติและให้สง่างามและเจ้าจงกล่าวกับช่างฝีมือทุกคนซึ่งเราให้พวกเขาเต็มเปี่ยมด้วยสติปัญญาและพวกเขาจะทำเสื้อตำแหน่งเพื่อแยกอาโรนออกมาปรนนิบัติเราในตำแหน่งปุโรหิตให้พวกเขาทำเสื้อตำแหน่งดังต่อไปนี้คือทับทรวงเสื้อเอโฟดเสื้อคลุมเสื้อยาวกรอมเท้าผ้ามาลาและสายรัดเอวและให้พวกเขาทำเสื้อตำแหน่งบริสุทธิ์สำหรับอาโรนพี่ชายของเจ้าและบรรดาบุตรของเขาเพื่อจะได้เป็นปุโรหิตปรนนิบัติเราให้พวกช่างฝีมือใช้ทองคำด้ายสีฟ้าสีม่วงสีแดงเข้มและผ้าป่านเนื้อดี เสื้อเอโฟด ให้พวกเขาทำเสื้อเอโฟดด้วยทองคำด้วยด้ายสีฟ้าสีม่วงสีแดงเข้มและผ้าป่านเนื้อดี ตัดด้วยฝีมือช่างชำนาญงานให้มีแถบผูกบ่าสองชิ้นที่ปลายสองข้างเพื่อผูกเข้าด้วยกันสายรัดเอวที่ทออย่างประณีตของเอโฟดก็ให้ทำด้วยฝีมืออย่างเดียวกันและใช้วัสดุอย่างเดียวกับเอโฟดคือทองคำด้ายสีฟ้าสีม่วงสีแดงเข้มและผ้าป่านเนื้อดีแล้วให้ใช้โอนิกสองแผ่นสำหรับจารึกชื่อเผ่าของอิสราเอลไว้ที่แก้วแผ่นหนึ่งให้จารึกชื่อ6ชื่อและแผ่นที่สองก็ให้จารึกชื่อที่เหลืออีก6ชื่อตามลำดับการเกิดให้ช่างแกะสลักจารึกชื่อบรรดาบุตรอิสราเอลไว้ที่แก้วทั้งสองแผ่นนั้นเหมือนอย่างแกะตราแล้วฝังบนกระเปาะทองคำที่มีลวดลายวิจิตรแก้วทั้งสองแผ่นนั้นให้ติดบนบ่าทั้งสองข้างของเสื้อเอโฟดให้เป็นที่ระลึกถึงบรรดาบุตรแห่งอิสราเอลและอาโรนจะแบกชื่อเขาทั้งหลายไว้บนบ่าทั้งสองข้างเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์เพื่อเป็นที่ระลึกเจ้าจงทำกระเปาะทองคำมีลวดลายวิจิตร กับทำสร้อยสองเส้นด้วยทองคำบริสุทธิ์เป็นสร้อยถักเกลียวแล้วติดที่กระเปาะนั้น ทับทรวง และเจ้าจงทำทับทรวงสำหรับค้นหาพระทัยพระเจ้าด้วยฝีมือช่างชำนาญงานเหมือนทำเอโฟดคือทำด้วยทองคำด้ายสีฟ้าสีม่วงสีแดงเข้มและผ้าป่าเนื้อดีและให้ทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส พับทบกลางยาว22เซนติเมตรกว้าง22เซนติเมตรจงฝังอัญมณีเป็นสี่แถวบนทับทรวงนั้นแถวที่หนึ่งฝังคาเนเลียนเพอริโดและมรกต แถวที่สองฝังเทอร์คอยไพลินและเพชร แถวที่สามฝังเพทายโมราและแอเมทิส แถวที่ 4 ฝังเบริล โอนิก และแจสเพอร์ อัญมณีทั้งหมดนี้ให้ฝังในลวดลายอันละเอียดที่ทำด้วยทองคำ อัญมณีทั้ง12อย่างนี้ให้จารึกชื่อแต่ละชื่อของบรรดาบุตรอิสราเอลไว้เหมือนแกะตราตามลำดับ12เผ่า และเจ้าจงทำสร้อยถักเกลียวด้วยทองคำบริสุทธิ์สำหรับทับทรวง และเจ้าจงทำห่วงทองคำ2ห่วงติดที่มุมบนทั้งสองของทับทรวง ส่วนสร้อยทองคำ2สายนั้นให้เกี่ยวที่ห่วง2ห่วงตรงมุมทับทรวง และปลายสร้อยทั้งสองข้างให้ติดกับกระเปาะที่มีลวดลายวิจิตรทั้งสอง และให้ติดไว้ข้างหน้าที่แถบยึดเอโฟดบนบ่าทั้งสองข้าง จงทำห่วงทองคำ2ห่วง ติดที่มุมล่างทั้งสองข้างของทับทรวงข้างในที่ติดเอโฟด จงทำห่วงทองคำอีก2ห่วงใส่ใต้แถบที่ผูกบ่าทั้งสองข้างของเอโฟดเหนือสายรัดเอวซึ่งทออย่างประณีตให้ผูกทับทรวงนั้นติดกับเสื้อเอโฟดด้วยโดยใช้ด้ายถักสีฟ้าร้อยผูกที่ห่วงให้ทับทรวงทับสายรัดเอวที่ทำด้วยฝีมือประณีตของเสื้อเอโฟดเพื่อไม่ให้ทับทรวงหลุดไปจากเสื้อเอโฟด อาโรนจึงจะมีชื่อบรรดาบุตรของอิสราเอลจารึกไว้ที่ทับทรวงสำหรับค้นหาพระทัยพระเจ้าติดที่อกของตนให้เป็นที่ระลึกเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์เสมอ เมื่อเขาเข้าไปในวิสุทธิสถานนั้นจงใส่อูริมและทุมมิมไว้ในทับทรวงสำหรับค้นหาพระทัยพระเจ้าและของสองสิ่งนี้จะอยู่ที่หัวใจของอาโรนเมื่อเข้าเฝ้าพระยาเวห์อาโรนจะรับภาระการพิพากษาชนชาติอิสราเอลไว้ที่หัวใจของตนเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์เสมอ เสื้อตำแหน่งอื่นๆของปุโรหิต เจ้าจงทำเสื้อคลุมให้เข้าชุดกับเอโฟดด้วยผ้าสีฟ้าล้วนให้ทำช่องคอกลางผืนเสื้อแล้วขลิบรอบคอด้วยผ้าทอเช่นเดียวกับคอเสื้อทหารเพื่อจะไม่ให้ขาด ที่ชายล่างของเสื้อคลุมให้ปักรูปทับทิมด้วยด้ายสีฟ้าสีม่วงสีแดงเข้มรอบชายเสื้อ และติดลูกพรวนทองคำโดยรอบสลับกับผลทับทิมลูกพรวนทองคำลูกหนึ่งผลทับทิมผลหนึ่งลูกพรวนทองคำอีกลูกหนึ่งผลทับทิมอีกผลหนึ่งรอบชายล่างของเสื้อคลุม อาโรนจะสวมเสื้อคลุมตัวนั้นเมื่อทำงานปรนนิบัติและจะได้ยินเสียงลูกพรวนเมื่อเข้าเฝ้าพระยาเวห์ในวิสุทธิสถานและเมื่อเดินออกมาเพื่อเขาจะไม่ตาย เจ้าจงทำแผ่นทองคำบริสุทธิ์จารึกคำว่าบริสุทธิ์แด่พระยาเวห์ไว้เหมือนอย่างแกะตราและเจ้าจงเอาด้ายถักสีฟ้าผูกแผ่นทองคำนั้นไว้บนผ้ามาลาให้อยู่ที่ข้างหน้าผ้ามาลาแผ่นทองคำนั้นจะอยู่ที่หน้าผากของอาโรนและอาโรนจะรับความผิดใดๆที่คนอิสราเอลทำเมื่อถวายของบูชาอันบริสุทธิ์และแผ่นทองคำนั้นให้อยู่ที่หน้าผากของอาโรนเสมอเพื่อพระยาเวห์จะทรงรับสิ่งของเหล่านั้นจากเขาจงทอเสื้อยาวกรอมเท้าด้วยผ้าป่านเนื้อดีส่วนผ้ามาลานั้นจงทำด้วยผ้าป่านเนื้อดีและสายรัดเอวนั้นจงทำและตกแต่งด้วยงานปักจงทำเสื้อยาวกรอมเท้าสายรัดเอวและหมวกสำหรับบรรดาบุตรของอาโรนให้เป็นเกียรติและให้สง่างาม จงตกแต่งอาโรนพี่ชายของเจ้าและบุตรของเขาด้วยเสื้อตำแหน่งของปุโรหิต แล้วจงเจิมและสถาปนาอีกทั้งชำระพวกเขาให้บริสุทธิ์ เพื่อให้เขาเป็นปุโรหิตปรนนิบัติเรา จงทำชั้นในให้เขาทั้งหลายด้วยผ้าป่านยาวตั้งแต่เอวไปจนถึงต้นขา เพื่อจะปกปิดกายที่เปลือย ให้อาโรนกับบุตรของเขาสวมเมื่อเข้าไปในเต็นท์นัดพบ และเมื่อเข้าใกล้แท่นบูชาเพื่อจะปรนนิบัติในวิสุทธิสถาน เพื่อไม่ให้พวกเขาทำบาปและต้องตาย เรื่องนี้ให้เป็นกฎเกณฑ์เนืองนิตย์สำหรับเขาและเชื้อสายของเขา อพยพบทที่ 29 การแต่งตั้งปุโรหิต ต่อไปนี้คือสิ่งที่เจ้าจะทำเพื่อชำระตัวพวกเขาให้บริสุทธิ์ เพื่อพวกเขาจะเป็นปุโรหิตปรนนิบัติเรา คือจงเอาโคหนุ่มตัวหนึ่ง และแกะตัวผู้สองตัวซึ่งปราศจากตำหนิ ขนมปังไร้เชื้อ ขนมไร้เชื้อคลุกน้ำมัน และขนมแผ่นบางไร้เชื้อทาน้ำมัน ขนมเหล่านี้จงทำด้วยแป้งข้าวสาลีอย่างดี และจงใส่ขนมเหล่านี้ไว้ในกระบุงเดียวกัน จงนำมาพร้อมกับโคตัวผู้ และลูกแกะตัวผู้สองตัว จงนำอาโรนและบรรดาบุตรของเขาไปที่ประตูเต็นท์นัดพบ และจงชำระตัวเขาทั้งหลายด้วยน้ำ จงสวมเสื้อตำแหน่งของปุโรหิตให้อาโรน คือเสื้อยาวกรอมเท้า เสื้อคลุมที่เข้ากับเอโฟด เสื้อเอโฟดและทับทรวง และผูกสายของเอโฟดที่ทออย่างประณีตให้แน่นจงโพกผ้ามาลาที่ศีรษะของอาโรน และจงสวมมงกุฎบริสุทธิ์ทับผ้ามาลา จงเอาน้ำมันเจิมเทลงบนศีรษะของเขา และเจิมตั้งเขาไว้ จงนำบรรดาบุตรชายของเขามา และสวมเสื้อยาวกรอมเท้าให้ แล้วจงคาดเอวอาโรนและบรรดาบุตรของเขาด้วยสายรัดเอว และจงคาดหมวกให้พวกเขา แล้วเขาก็จะเป็นปุโรหิตตามกฎเกณฑ์เนืองนิตย์ ดังนี้แหละ เจ้าจงสถาปนาอาโรนและบรรดาบุตรชายของเขาไว้ เจ้าจงนำโคตัวผู้มาที่หน้าเต็นท์นัดพบ ให้อาโรนกับบรรดาบุตรของเขาวางมือลงบนหัวโคนั้น แล้วจงฆ่าโคตัวนั้นเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ที่ประตูเต็นท์นัดพบ จงเอานิ้วมือจุ่มเลือดโคนั้น ทาที่เชิงงอนของแท่นบูชาบ้าง ส่วนเลือดที่เหลือทั้งหมดจงเทที่ฐานแท่นบูชา เจ้าจงเอาไขมันทั้งหมดที่หุ้มเครื่องใน เอาไขเหนือตับ และเอาไตทั้งคู่กับไขมันที่ติดไตนั้นมาเผาบนแท่นบูชาแต่เนื้อกับหนังและมูลของโคนั้น จงเผาไฟเสียนอกค่าย นี่เป็นเครื่องบูชาลบล้างบาป เจ้าจงนำแกะผู้ตัวหนึ่งมา แล้วให้อาโรนกับบรรดาบุตรของเขา วางมือบนหัวแกะนั้น แล้วจงฆ่าแกะตัวนั้น และเอาเลือดพรมไปรอบๆแท่น จงสับแกะตัวนั้นออกเป็นท่อนๆ และจงล้างเครื่องในกับขาของมัน แล้ววางไว้กับส่วนอื่นๆ และส่วนหัวของมัน แล้วจงเผาแกะตัวนั้นทั้งตัวบนแท่นบูชาเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวถวายแด่พระยาเว เป็นกลิ่นพอพระทัยและเป็นเครื่องบูชาด้วยไฟถวายแด่พระยาเวห์เจ้าจงนำแกะตัวผู้อีกตัวหนึ่งมาเป็นแกะที่ใช้สำหรับการสถาปนาและให้อาโรนกับบุตรของเขาวางมือบนหัวแกะนั้นและจงฆ่าแกะตัวนั้นเอาเลือดส่วนหนึ่งทาที่ปลายใบหูข้างขวาของอาโรนและของบุตรชายของเขาและที่หัวแม่มือข้างขวาและที่หัวแม่เท้าข้างขวาของพวกเขาแล้วจงพรมเลือดรอบๆแท่นบูชาจงเอาเลือดที่อยู่บนแท่นบูชากับน้ำมันเจิมนั้นประพรมอาโรนและเสื้อตำแหน่งของเขาจงประพรมบรรดาบุตรของเขาและเสื้อตำแหน่งของพวกเขาด้วย อาโรนและเสื้อตำแหน่งของเขาจะบริสุทธิ์รวมทั้งบุตรของเขาและเสื้อตำแหน่งของพวกเขาด้วยเจ้าจงเอาไขมันแกะตัวผู้หางอ้วนใหญ่ไขมันที่ติดเครื่องในไขของตับอีกทั้งไตทั้งคู่กับไขมันที่ติดอยู่รวมทั้งโคนขาขวาด้วยเพราะเป็นแกะที่ใช้สำหรับการสถาปนากับขนมปังก้อนหนึ่งและขนมคลุกน้ำมันแผ่นหนึ่งและขนมปังบางแผ่นหนึ่งจากกระบุงขนมปังไร้เชื้อซึ่งอยู่เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์และจงวางทุกอย่างนี้ในมือทั้งคู่ของอาโรนและของบรรดาบุตรของเขาและจงโบกถวายของเหล่านั้นเป็นเครื่องโบกถวายแด่พระยาเวห์และจงรับสิ่งเหล่านี้จากมือของพวกเขาแล้วนำไปเผาร่วมกับเครื่องบูชาเผาทั้งตัวบนแท่นบูชาเป็นกลิ่นที่พอพระทัยแด่พระยาเวห์เป็นเครื่องบูชาด้วยไฟถวายแด่พระยาเวห์จงเอาเนื้อส่วนอกจากแกะตัวผู้ซึ่งเป็นแกะสำหรับสถาปนาอาโรนมาโบกถวายเป็นเครื่องโบกถวายแด่พระยาเวห์และมันจะเป็นส่วนแบ่งของเจ้าและจงแยกเอาเนื้ออกของแกะตัวผู้ที่โบกถวายกับเนื้อโคนขาที่ถวายออกจากแกะที่ใช้สำหรับสถาปนาปุโรหิตซึ่งเป็นส่วนของอาโรนและบุตรของเขา สิ่งเหล่านี้เป็นส่วนที่อาโรนและบุตรของเขาจะได้รับจากชนชาติอิสราเอลมันเป็นกฎเนืองนิตย์เพราะเป็นส่วนที่ชนชาติอิสราเอลจะให้ปุโรหิตจากเครื่องสารติบูชาคือจากเครื่องถวายที่พวกเขาถวายแด่พระยาเวห์เสื้อตำแหน่งบริสุทธิ์ของอาโรนจะเป็นของเชื้อสายของเขาสืบต่อไปให้พวกเขาสวมเมื่อรับการเจิมและรับการสถาปนาจงให้บุตรซึ่งจะเป็นปุโรหิตแทนอาโรนสวมเสื้อตำแหน่งนั้นครบ7 วันขณะที่เขามายังเต็นท์นัดพบเพื่อปรนนิบัติในวิสุทธิสถาน จงเอาเนื้อแกะตัวผู้สำหรับสถาปนาปุโรหิตมาต้มในสถานศักดิ์สิทธิ์แล้วให้อาโรนกับบุตรของเขากินเนื้อแกะนั้นกับขนมปังในกระบุงที่ประตูเต็นท์นัดพบให้พวกเขากินของซึ่งนำมาบูชาลบมลทินเพื่อจะสถาปนาและชำระพวกเขาให้บริสุทธิ์แต่คนอื่นๆจะกินไม่ได้เพราะเป็นของบริสุทธิ์ และถ้าเนื้อที่ใช้ในพิธีสถาปนาปุโรหิตและขนมปังนั้นยังเหลืออยู่จนรุ่งเช้าก็ให้เผาไฟเสียห้ามกินเพราะเป็นของบริสุทธิ์ดังนั้นจงทำกับอาโรนและบุตรของเขาตามทุกสิ่งที่เราได้บัญชาเจ้าจงทำพิธีสถาปนาพวกเขาตลอด7 วันโดยแต่ละวันจงนำโคผู้ตัวหนึ่งมาถวายเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปและจงถวายเครื่องบูชาลบมลทินของแท่นบูชา จงเจิมแท่นนั้นเพื่อให้มันบริสุทธิ์ จงลบมลทินแท่นนั้นทั้ง7 วัน และชำระให้มันบริสุทธิ์ แล้วแท่นนั้นจะบริสุทธิ์ที่สุด สิ่งใดๆที่ถูกต้องแท่นนั้นก็จะบริสุทธิ์ด้วย การถวายบูชาประจำวัน ต่อไปนี้เป็นสิ่งที่เจ้าต้องถวายบนแท่นบูชานั้นทุกวันตลอดไป คือลูกแกะ2 ตัวอายุ1 ปี จงนำลูกแกะตัวหนึ่งมาบูชาเวลาเช้า และอีกตัวหนึ่งมาบูชาเวลาเย็น พร้อมกับลูกแกะตัวที่หนึ่งนั้น จงถวายแป้งอย่างดี1 กิโลกรัม เคล้าน้ำมันที่สกัดไว้นั้น1 ลิตร และเหล้าองุ่น1 ลิตร เป็นเครื่องดื่มบูชาจงถวายลูกแกะอีกตัวหนึ่งในเวลาเย็น และจงถวายเครื่องธัญบูชาและเครื่องดื่มบูชาคู่กันด้วย เหมือนอย่างในเวลาเช้า ให้เป็นกลิ่นพอพระทัย เป็นเครื่องบูชาด้วยไฟแด่พระยาเวห์ นี่จะเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวเสมอไป ตลอดชาติพันธุ์ของเจ้าที่ประตูเต็นท์นัดพบ เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์เป็นที่ที่เราจะพบเจ้าทั้งหลาย และจะพูดกับเจ้าที่นั่น เราจะพบกับชนชาติอิสราเอล ณ ที่นั่นและพลับพลานั้นจะรับการชำระให้บริสุทธิ์ด้วยพระสิริของเรา เราจะชำระเต็นท์นัดพบและแท่นบูชาให้บริสุทธิ์ และเราจะชำระอาโรนและบุตรของเขาให้บริสุทธิ์ด้วย เพื่อให้เป็นปุโรหิตปรนนิบัติเรา เราจะอยู่ท่ามกลางชนชาติอิสราเอล และจะเป็นพระเจ้าของพวกเขา เขาทั้งหลายจะรู้ว่าเราคือยาเวห์พระเจ้าของพวกเขา ผู้ได้นำพวกเขาออกจากแผ่นดินอียิปต์ เพื่อเราจะอยู่ท่ามกลางเขาทั้งหลาย เราคือยาเวห์พระเจ้าของพวกเขา อพยพบทที่ 30 แท่นเผาเครื่องหอม เจ้าจงสร้างแท่นบูชาสำหรับเผาเครื่องหอม จงทำแท่นนั้นด้วยไม้กระถินเทศ ให้ยาว 45 เซนติเมตร กว้าง 45 เซนติเมตร เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และสูง 90 เซนติเมตร เชิงงอนที่มุมแท่นนั้นให้เป็นไม้ชิ้นเดียวกับแท่น และจงหุ้มแท่นด้วยทองคำบริสุทธิ์ ทั้งด้านบนและด้านข้างทุกด้าน และเชิงงอนด้วย และจงทำขอบด้วยทองคำล้อมรอบแท่น จงทำห่วงทองคำ2 ห่วง ติดใต้ขอบด้านละห่วงตรงข้ามกัน ห่วงนั้นสำหรับใส่ไม้คานหาม ไม้คานหามนั้นจงทำด้วยไม้กระถินเทศหุ้มด้วยทองคำ จงตั้งแท่นนั้นไว้นอกม่าน ซึ่งอยู่ใกล้หีบแห่งสักขีพยานข้างหน้าพระที่นั่งกรุณา ซึ่งอยู่เหนือหีบแห่งสักขีพยานที่ที่เราจะพบกับเจ้า จงให้อาโรนเผาเครื่องหอมบนแท่นนั้น ทุกๆเช้าเมื่อเขาดูแลตะเกียง เขาก็จะเผาเครื่องหอมด้วย และในเวลาเย็นเมื่ออาโรนจุดตะเกียง เขาจะเผาเครื่องหอมบนแท่นนั้น เป็นเครื่องหอมเสมอไปเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ ตลอดชั่วชาติพันธุ์ของเจ้า แต่ห้ามเผาเครื่องหอมต้องห้ามหรือเครื่องบูชาเผาทั้งตัว หรือเครื่องธัญบูชา และห้ามเทเครื่องดื่มบูชาบนแท่นนั้น ให้อาโรนทำพิธีลบบาปที่เชิงงอนปีละครั้ง ให้เขาลบมลทินแท่นนั้นปีละครั้งด้วยเลือดของเครื่องบูชาลบล้างบาป ตลอดชั่วชาติพันธุ์ของพวกเจ้า แท่นนั้นจะบริสุทธิ์ที่สุดแด่พระยาเวห์ เงินครึ่งเชเคลสำหรับสถานนมัสการ พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า เมื่อเจ้าจะจดสำมะโนครัวชนชาติอิสราเอล จงให้แต่ละคนนำค่าไถ่ชีวิตของตนมาถวายพระยาเวห์เมื่อเจ้านับจำนวนพวกเขา เพื่อจะไม่มีภัยพิบัติเกิดขึ้นในพวกเขา เมื่อเจ้านับจำนวนพวกเขา ทุกคนที่ขึ้นทะเบียนสำมะโนครัวจะต้องถวายดังนี้ คือเงินหนักครึ่งเชเคล ตามเชเคลของสถานนมัสการ เชเคลหนึ่งมี20 เกรา ครึ่งเชเคลเป็นเครื่องถวายแด่พระยาเวห์ ทุกคนที่ขึ้นทะเบียนสำมะโนครัวอายุ 20 ปีขึ้นไป ให้นำของมาถวายพระยาเวห์เมื่อพวกเจ้านำของมาถวายพระยาเวห์เพื่อจะไถ่ชีวิตของตนนั้น คนมั่งมีก็ห้ามถวายเกินครึ่งเชเคล และคนจนก็ห้ามถวายน้อยกว่านั้น จงเก็บเงินค่าไถ่จากชนชาติอิสราเอล และใช้จ่ายในงานของเต็นท์นัดพบ เพื่อพระยาเวห์จะทรงระลึกถึงชนชาติอิสราเอลสำหรับการไถ่ชีวิตพวกเจ้า อ่างทองสำริด พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า เจ้าจงทำอ่างและฐานรองอ่างด้วยทองสำริดสำหรับล้างชำระ จงตั้งอ่างนั้นไว้ระหว่างเต็นท์นัดพบและแท่นบูชา แล้วจงตักน้ำใส่อ่างนั้น ให้อาโรนและบุตรชายของเขาใช้ล้างมือและเท้า เมื่อพวกเขาจะเข้าไปในเต็นท์นัดพบ หรือเข้ามาใกล้แท่นบูชาเพื่อปรนนิบัติ โดยถวายเครื่องบูชาด้วยไฟแด่พระยาเวห์เขาต้องชำระด้วยน้ำเพื่อจะไม่ตาย จงให้พวกเขาล้างมือและเท้าเพื่อจะไม่ตาย และนี่จะเป็นกฎเกณฑ์เนืองนิตย์สำหรับพวกเขา คือสำหรับอาโรนและเชื้อสายของเขาตลอดชั่วชาติพันธุ์ของพวกเขา น้ำมันเจิมและเครื่องหอม พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงเอาเครื่องเทศพิเศษ คือมดยอบน้ำ ซึ่งหนัก 6 กิโลกรัม และอบเชยหอม หนักครึ่งหนึ่ง คือ 3 กิโลกรัม และตะไคร้หนัก 3 กิโลกรัม และการบู 6 กิโลกรัม ตามมาตราการชั่งน้ำหนักของสถานนมัสการ และน้ำมันมะกอก 4 ลิตร เจ้าจงเอาสิ่งเหล่านี้มาทำเป็นน้ำมันเจิมอันศักดิ์สิทธิ์ ผสมเป็นน้ำหอมปรุงตามวิธีการของช่างปรุง น้ำมันนั้นจะเป็นน้ำมันเจิมอันศักดิ์สิทธิ์ และจงเอาน้ำมันนั้นเจิมเต็นท์นัดพบ หีบแห่งสักขีพยาน โต๊ะ และเครื่องใช้ทุกอย่างสำหรับโต๊ะ คันประทีป กับเครื่องใช้ประจำคันประทีป และแท่นเผาเครื่องหอม แท่นเครื่องบูชาเผาทั้งตัว และเครื่องใช้ทุกอย่างสำหรับแท่น ทั้งอ่างและฐานรองนั้น จงชำระของเหล่านี้ให้บริสุทธิ์ เพื่อจะได้บริสุทธิ์ที่สุด สิ่งใดๆมาถูกของเหล่านี้ก็จะบริสุทธิ์ไปด้วย แล้วเจ้าจงเจิมและชำระอาโรนกับบุตรของเขาให้บริสุทธิ์ เพื่อพวกเขาจะได้เป็นปุโรหิตปรนนิบัติเรา จงกล่าวแก่ชนชาติอิสราเอลว่า นี่เป็นน้ำมันเจิมอันศักดิ์สิทธิ์สำหรับเรา ตลอดชั่วชาติพันธุ์ของพวกเจ้า ห้ามเจิมคนสามัญด้วยน้ำมันนี้ และห้ามทำน้ำมันอื่นให้มีส่วนผสมเหมือนน้ำมันนี้ น้ำมันนี้บริสุทธิ์ มันจะบริสุทธิ์สำหรับพวกเจ้า ผู้ใดผสมน้ำมันหอมอย่างนี้ หรือผู้ใดใช้ชโลมคนอื่น ผู้นั้นจะถูกตัดออกจากการเป็นประชากรของเรา พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงเอาเครื่องเทศคือ กำยาน ชะมด และมหาหิง ผสมกับกำยานบริสุทธิ์ ในอัตราส่วนเท่าๆกัน จงผสมเครื่องหอมปรุงตามวิธีการของช่างปรุง เจือด้วยเกลือให้เป็นของบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ จงเอาส่วนหนึ่งมาตำให้ละเอียด และวางไว้หน้าหีบแห่งสักขีพยานในเต็นท์นัดพบที่เราจะพบกับเจ้า เครื่องหอมนั้นพวกเจ้าจงถือว่าบริสุทธิ์ที่สุด เครื่องหอมที่เจ้าทำตามส่วนที่ผสมนั้นห้ามทำใช้เอง ให้ถือว่านี่เป็นของศักดิ์สิทธิ์แด่พระยาเวห์ผู้ใดทำเครื่องหอมเช่นนี้ไว้ใช้เป็นน้ำหอม ผู้นั้นต้องถูกตัดออกจากการเป็นประชากรของเรา